VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
เอาป่ะไบร์ทนนน่ะ นี่คืออะไร นี่เอาเปล่า ไบร์ทเอาเปล่าเอาเปล่าน่ะ โน่นน่ะโน่นโน่น เอาเปล่าสมุดโน่นไป ไปของครับไป
กำลังวอร์มเตา
ข้างในมันคือชีสเหรอครับ
ใช่ครับแต่นี่เราแค่วอร์มเตา
อ๋อ
เดี๋ยวเรามารับชมการแสดงอีกหนึ่งชุดนะคะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านตาหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ครับครับ
เร็วเร็ว เล็กเหมือนกันเลยนะ เอากินน้ำหมดติดคอเลยเอากินน้ำหมดก่อนติดคอด้วยเอา เร็ว เอาละครับ เร็วเร็ว
ติดคอนะลูกใจเย็นนะ มันมีเวลาใครจะถูกกันได้คู่นี้
มีนักแสดงทั้งหมด
ยังไงนะครับมาแล้วเลยนะมีต่อเนื่องนะ
เร็วเร็วใจมีสิ
มีต่อเนื่องนะความเร็วได้แค่ไหน ความเร็วได้แค่ไหนใครจะเป็นคนนำนะฮะ
เร็ว
เอาละต่อเนื่องแล้วต่อเนื่องแล้ว
เร็ว
ผู้ตัดสิน
เอ้ยกินน้ำหมดติดคอเลยเอากินน้ำหมดก่อนติดคอ
ยังไงดูให้ดีนะครับดูให้น้องให้ดี
ยืนรอก่อนนะคะ
ใครทันใครทันใครก่อนใครเสร็จก่อนมีเป่าลูกโป่งนะน้องใจเย็นๆใครกินได้หมดมีสัตว์
เร็วเร็ว เอา กินไปหมดแพ้ด้วยเอากินไปหมดกินไปหมดอย่างนะ ต้องหมดสองอย่างนะ
แพ้ฟาวได้นะฮะไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะไม่ต้องติดคอนะ
ต้องหมดสองอย่างด้วย
มอบให้กับน้องเลยค่ะ
ขนมต้องหมดด้วยขนมต้องหมด
เอา ใครได้รางวัลใครได้รางวัลพิเศษใครจะได้เป็นคนดับหนึ่ง เอาต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องเคี้ยวไปเรื่อยๆน้องจะยืนจะนั่ง
เร็วค่อยๆเร็วเร็ว
ขอให้กินให้หมด
เดี๋ยวเร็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 ว
ยังไงดีเอา
เอา
ดันไปนะ
แล้ว
เรา
ใครจะหมดก่อนอันนี้มาก่อนนะท่านนี้มาก่อน
ต่อไปค่ะต่อไป
แต่ท่านนู้นหมดไปแล้ว
ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะได้ยินเสียงนี้แล้วเราจะ
ยังไงดีเอาไงใครไปก่อนเอาแล้วเคี้ยวหมด
จับรางวัลนะคะ
แล้วก็กินน้ำหมดก่อนแล้วก็รอขนมที่หลังแล้วทีนี้ทำไงดี
ถ้าเราหาที่ให้แล้ว
เอาคนนี้ไปแล้วพร้อมดีเลยหนมหมดน้ำหมดต่อเนื่องต่อลูกโป่ง
เอาไปลูกของเร็ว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 
มาแล้วสองคน
ไม่มาแสดงตัวรับของรางวัลเราถือว่าท่าน
สองคนกดดันนะครับสองคนกดดันแล้ว
ผิด
คนน้ำนำมาแล้วคนนำโด่งมาแล้วฮะสองคนกดดันแล้ว
ไปค่ะ
ยังไงตามทันทันหรือไม่
ขออนุญาต
เอาแล้วเริ่มไปแล้วตอนโป่งนำไปหนึ่งพันแล้วฮะ
ดูมันลื่นนะ
ทันแล้ว ยังไงดีนะคู่นี้สามท่านนะฮะนักเรียนนะ
ค่ะ
มีเงินรางวัลพิเศษ
โอ้หนูกลัวแพ้หนูกลัว
20 บาทนะครับกับ ป้องกันของ
เอา
หน่วยป้องกันนะหัวหน้าป้องกันของสาธารณสุขฮะตอนนี้ หัวหน้าป้องกันอบต.คลองใหญ่
โอ๊ยมาไม่ออก
ยังไงแล้วต้องปล่อยให้แตกไหมต้องปล่อยให้แตกไหม
รางวัลแรกเป็น
เอาแตกเอาแตก
เอาให้แตก
จักรยานนะคะ
ทุบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ลูกต้องปล่อยให้แตกครับ
จักรยา นข้างเวที
ยังไงทันไหมติดคอไหมลูกหนูไปกินน้ำหมดก่อนสิ
ขอเป็นจักรยาน ส่วนตัวที่
ไหวไหม
ใส่ไฟกระพริบนะคะ
พี่ทูให้หนูหน่อย
เจ๊เก้
ออกมา
เจ๊เก้
เอา
ออกมาของรางวัล
ยังมีโอกาสอยู่ยังมี
หน่อยนึง
ออกมา
โอกาสเขายังไม่แตกนะยังมีโอกาส
หน่อยนึง บางแล้วบางแล้ว
ของรางวัล
อยู่
บางแล้ว
ของพี่เป็นของรางวัล
หนู
ม
ทุบได้ไหมหนูกลัว
การเล่นมีเยอะแยะนะครับน้องๆนะมีมวยตับจากอีกนะก็เรียนเชิญเอา
ให้ยายรถตี
แต่นะครับ คนละครับสี่มอบรางวัลให้น้องพิเศษ21
เด็กชาย เด็กหญิง นามสกุลขาวอาราม นามสกุลขาวอาราม เด็กหญิงกันวราขาวอารามติ๊กตอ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 ก เด็กหญิงกัญญพัฒน์ขาวอารามครั้งที่สอง กัญญาพัฒน์ขา
เลยนะครับ
เด็กหญิงเขารามที่จะเรียกครั้งที่3นะคะถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์แล้วนะ เด็กหญิงกันค่ะ นับมันใหญ่ ออกมันใหญ่ก็อย่างนี้แหละ เด็กหญิงจ้าเด็กหญิง สวัสดี นามสกุลสวัสดี เด็กหญิงนิชารีสวัสดี นิชารีสวัสดีค่ะเอาขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ เพื่อนๆยืนยันใช่ เรียนเชิญนะคะคุณไตรวิทย์ วรรณสิงห์นะคะอยู่ตรงนี้ไหมคะเรียนเชิญค่ะ
คนละสองลูกเข้าสองลูกนะครับตุ๊กตาไปเลย แรงไปหน่อยแรงไปหน่อย เข้าลูกเดียว ให้ตรงนี้ให้ เกือบ หนึ่ง สอง สาม เข้าลูกเดียวเข้าลูกเดียวอด
ให้แก้ตัวให้แก้ตัว อันนี้ต้องต่ำๆไป ยอดอ้าว ยัง ต่อแล้วต่อแล้ว
สี่ลูกนะเด็กๆสี่ลูกสี่ลูกตามความตุ๊กตาหมีไปเลย
กดได้ป่ะ เออ มือใบมือนะ กดล่าง กดตรงปลายนี้ เดี๋ยวบอก กดตรงปลาย กดล่างๆไงกดล่างๆตรงนี้
อ่าไม่เป็นไร สองลูกสองลูกยังไม่มีใครได้เหรอ อ๋ออันนึงนี่ได้รางวัลจากพี่จีน
แสดงปิดท้ายจากโรงเรียนบ้านคลองโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมลูก อ่ะเดี๋ยวพี่ขอรายนามนักแสดงก่อนเนาะ รายนามนักแสดงนะคะ ชุดการแสดงไลฟ์บอยเด็กหญิงวันวิสาสุขสวัสดิ์ เด็กหญิงมีนาสังทอง เด็กหญิงริชาแก้วการ เด็กหญิงออยมี และเด็กหญิงทิติมา บุญยุพี มาในชุดการแสดงไลฟ์บอยจากโรงเรียนบ้านคลองจากค่ะ
Make a wish.
มีรางวัลต่างๆมีของรางวัลนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีโอ้โห รายนามเยอะมาก